สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการ Akira Gamer TV นะฮะ ก็อยู่กันในเกม World of Tank นะฮะ อยู่กับผมนายเคียวนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมารีวิวรถถังรุ่นนี้กันนะครับ รถถังรุ่น FV 201 A45 นะฮะ เป็นรถถังจากประเทศอังกฤษนะครับ เราจะมาดูกันนะฮะว่า มันดีตรงไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถที่ผมได้มานะฮะ เป็นรถทองนะ ดูเนี่ย ถ้ารถทองมันจะขึ้นเป็นสีทองก็เพราะผมใส่หมอดไว้นะ นี่นะ มันเป็นสีทองไง เรามาดูนะว่ามันเหมือนคันไหนกันบ้าง เราจะมาเปรียบเทียบดูนะ เรามาดู ความสามารถ ไม่ใช่ดิ เรามาดูพวก ไอ้นี่มันดีกว่านะฮะ เขาเรียกอะไรวะ ผมก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็คือความทนทานของรถถังนะฮะ ก็คือ เลือดนะฮะ ในเกมประมาณ 1,500 นี่นะฮะ น้ำหนักของรถก็ 56 นะฮะ 56.48 นะฮะ กำลังเครื่องยนต์ 800 ความเร็วสูงสุด 31 นะฮะ 31 ความเร็วสูงสุดนะฮะ แล้วก็การหมุนตัว 28 นะฮะ ความเร็วการหมุนตัวนะฮะ เกาะตัวถังนะฮะ เกาะหน้า 76 น่าจะ ข้างหน้าข้างหลังนี่นะฮะ ข้างหน้าข้าง แล้วก็ข้างหลังนะฮะ นี่ข้างหน้า 76 นะฮะ เกาะโคตรบางเลยนะ รถถังหนักนะ รถถังหนัก ข้างหน้า 76 ข้างๆ 50 นะ โอ้โห ข้างหลัง 38 นะ ข้างหลังไม่ต้องไปพูดถึงนะ มันไม่มีเกาะอยู่แล้วนะ รถถังทุกคันนะ ยกเว้นไอ้เจ้า อะไรวะ ไอ้เจ้ามาอุส นะฮะ นั่นแหละ แล้วก็เกาะป้อมปืน โอ้ ข้างหน้าก็ใช้ได้อยู่นะฮะ 152 นะ ข้างๆก็ 88 ข้างหลังก็ 88 เท่ากันนะ ความเสียหายของกระสุนมาตรฐานนะ กระสุน ผมจะไม่ใช้ทุกลูกทองนะ นี่ มันมีลูกทองด้วย ก็ผมจะไม่ใช้นะ เพราะผมไม่มีเงินนะ คือผมเล่นแบบคนจนนะ ต้องเข้าใจหน่อย นี่ฮะ กระสุนเจาะเกราะครับ เจาะเกราะมาตรฐานก็ประมาณ 128 นะ นี่ อันนี้ นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เจาะเกราะ อ๋อ รู้แหละ เจาะเกราะตั้งแต่ 128 ถึง 214 นะฮะ แล้วก็ความเสียหายครับ เอ้ย ความเสียหาย โอ้ย พูดอะไรเนี่ย 113 ถึง 188 แล้วก็กระสุนหัวระเบิดนะ ไม่รู้ผมจะใส่มาทำไม ใส่ไปงั้นแหละ เอาไว้ยิงเล่นๆนะ แล้วก็ กระสุนมันเจาะเกราะประมาณ 29 ถึง 48 โคตรกากกันเลย แล้วก็ความเสียหาย 143 ถึง 238 นะฮะ มันเอาไว้ทำลายพวกคนบนรถทำลายชิ้นส่วนบนรถถังนะฮะ กระสุนหัวระเบิด เนี่ยมาดูกระสุนทองครับ โอ้โห เจาะ 170 179 ถึง 299 กันเลยทีเดียวนะ <laughs> เรียกได้ว่าเจาะแรงมากๆ แล้วก็ ความเสียหายนะ เหมือนกันครับ เหมือนกับกระสุนเจาะเกราะธรรมดานะ ความเสียหาย แล้วก็ อัตราการยิง 13.95 ต่อนัดนะฮะ 13.95 ต่อนัด 3 วินาทีหรือเปล่า อ๋อ reload นะฮะ reload 3 วินะฮะ ก็คือมันโหลดเร็ว ผมใส่ไอ้นี่ด้วย อะไรวะ ตัวช่วยโหลดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับเนี่ย แล้วก็ ความเร็วการหมุนป้อมปืน ความเร็วการหมุนป้อม ความเร็วการหมุนป้อมปืน 36 องศาต่อวินะ แล้วก็ ระยะการมองเห็นอยู่ที่ 380 ถึง 388 เมตรนะฮะ ระยะวิทยุ 570 ถึง 607 นะ 607 เมตร ไอ้รถคันนี้มัน เป็นรถถังหนักนะ เราจะมาดู รถถังหนัก ของอังกฤษนะฮะ Tier 7 ของอังกฤษดูครับ มันเหมือนกันไหมเนี่ย มันไม่น่าจะเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ไอ้นี่เกาะหน้า ไอ้นี่เกาะป้อมปืน 248 เลยนะ โอ้โห ไอ้นี่มัน เน้นเร็วมั้ง เน้นคล่องตัวนะ มันเลยไม่ค่อยมีเกาะสักเท่าไหร่ ดูคันนี้ครับ อันนี้ tier 8นะฮะ tier 8รถถังหนักนะฮะ นี่เกาะหน้า 130 เลย โอ้โห ไอ้พวกนี้ อ๋อ ความทนทานเท่ากันนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าตอนวิจัยเปลี่ยนป้อมปืนไปมันจะเพิ่มขึ้นมาให้หรือเปล่า น่าจะเพิ่มอยู่แล้วฮะ แล้วก็ ความเสียหายกระสุนนะฮะ นี่ครับ เท่ากันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ เจาะเกราะครับ เท่ากันครับ อันนี้ก็ ต่างกันนิดหน่อยครับ อัตราการยิง ความเร็วการหมุนป้องก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ แล้วผมจะ เล่นให้ดูครับ สัก2ตาแล้วกัน มันจะดีสักขนาดไหนเรามาดูกันนะ เป็นรถที่ผม ทำภารกิจมาได้นานมากครับ โคตรนานกว่าจะได้ ผมเติมไป 50 บาทด้วยมั้งครับ มันให้ทำ เก็บโทเค็นทุกวันนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ โทเค็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เราไปเริ่มกันเลย โอ้ย เจอของหนัก เราอยู่ อะไรเนี่ย tier 7นะฮะ แม่งเจอยัน tier 9เลยครับ เราต้องสายหลอยครับ โอ้นี่ <laughs> รถถังญี่ปุ่นนะครับ MC1 Bulldog มันนับเวลาแล้วทำไมภาพมันยังไม่มาวะ มาแล้ว โอ้ย6 วิละ โอ้ ถึงกันแหลกกันเลยทีเดียวนะ
勝ったら帰って布団に入る。
ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเสียงทำไมถึงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
頑張る。
ผมลงมอดไว้ เรา เอาเสียงขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเลย ก็ประมาณนี้ หรือดังไปวะ ดังน่าจะดังไปนะ เอาไว้15แล้วกัน โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมยังไง เดี๋ยวผมไปปรับเสียงไมค์เอาแล้วกันนะ ผมว่ามันดังไปเอา10นั่นแหละ ดีแล้วเมื่อกี้10อ่ะ ประมาณนี้ครับพอดีเอ้ย เมื่อกี้รถทอง อ๋อ คันนี้ FCM 50 ที เราจะยิง คันไหนได้บ้างนะ มาดูกัน ไอ้ที่ผมปรับภาพต่ำแล้วนะ มันยังแหลกอยู่อีกเหรอ คอมผมไม่ดีนะ รอ เงินมาสมทบการอัพอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ ที่29 รถเมกานะ โอ้ย ขอยิงกันบึมบัมแล้ว โอ้โห ที30 แม่โจ้ โอ้นี่ IS6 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 ที่ผมโคตรเกลียดเลยนะ เกาะมันจะหนาไปไหนก็ไม่รู้นะ แม่งหนาชิบหาย โอ้ย เสียงดังนะ เปิด ผมลงมอดเสียงไว้ด้วยนะ มอด ผมลงไว้เยอะเลยมอด โอ้โห เสียงดัง เอ้ย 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 IS IS นี่ โอ้ย ยิงไม่โดน โอ้ย ถ้าโดนเมื่อกี้นี้เละเลยนะเนี่ย เกาะยิ่งไม่มีด้วยอ่ะ แล้ว IS มันจ่อเกาะเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ โอ้โห แล้วเพื่อนตายกันหมดเลย GG ไหมเนี่ยเกมนี้ เกมนี้ GG แน่เลยกูว่า โอนี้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 นี่โอ้ยมันเอียงรถอยู่นะฮะ กีเลยยิงกระสุนฉลับนะมันเอียงรถอยู่ นี่ไม่เข้าด้วยเหรอโอ้โหแข่งที่ผ่านโอ้ย <laughs> ป้อมบินเลย <laughs> โอ้ยถึงกับกลับโลงกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้เราก็ มานั่งรอกันสักพักหนึ่งนะผมก็ตัดคลิปไป ในการเพื่อเอ้ยในความในเอ้ยใน ใน ไม่ให้มันเสียเวลานะแล้วก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวก็เลยตัดคลิปออกไป <laughs> เมื่อกี้ป้อมบินกันเลยทีเดียวนะโดนไอ้เจ้า T30 รถถังหนักเอ้ยรถถังไม่ใช่รถถังหนักรถถัง ยานก่อพิฆาตของอเมริกาจริงนะนี่ แม่งโคตรจะโหดเลย นี่โอ้โห ดูปืนมันเนี่ยครับ ปืนมันเจาะเท่าไหร่วะ จอก่อ240ถึง400ฮะความเสียหายเหรอ เอ้ยอ๋อจอก่อ149ถึง218นี่ความเสียหายนะโอ้โหมันยิงเราเมื่อกี้นี้ล้างแหกนะโอ้โห ป้อมถึงกับบินเลยฮะเรามาต่อกันในอีกรอบนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะไปกันเลย เอาอีกแล้วเว้ยรถถังเทียร์9โอ้ยให้ตายเหอะพี่น้องครับ เฮ้ย ให้กูอยู่อย่างเป็นสุขเถอะ แม่งเอ้ย โอ้ยไอ MC1 MCA1 ไอฝั่งโน้นนะมันเป็นรถที่ผมอยากได้มากเลยฮะ แม่งเป็นรถเติมด้วยเป็น M4 แบบเหมือนเป็นรถของ M4 สมัยเนี้ยมากเลยนะไอ น่าจะใช่นะต้องไปดูหาข้อมูลดูเองนะ MC1 เขียนไปดูเอ้ย MCA1 นะเขียนไปดู MC1 นั่นมัน รถ ในอยู่ข้างล่างนี่ MC1 อะ
それじゃあ行きますか。
MC1 Bulldog เราจะไปซุ่มเงียบตรงไหนเนี่ยฮะซุ่มโป่ง ในเมื่อเราเอาปืนไปสู้เขาไม่ได้ ปืนเรา17ปอนด์เองนะฮะเนี่ยฮะ เอ้ย เราจะไปสู้เขากันยังไงดี ยิงก่อนเลยไม่โดนด้วย โอ้ถ้าโหลดไวกว่านี้นี่จะโดนยิงไปอีกแล้วนั่นน่ะไทเกอร์อ๋อ โหทีม หน่วยลาดตระเวนเรานี่มันดีจริงๆนะฮะ จอดอยู่ตรงนี้มันก็เห็น มาดูนะว่ารอบนี้ผมจะโดนยิงนัดเดียวตายอีกไหม <laughs> ผมเล่นไม่เก่งนะมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยต้องไปเล่นแอบเล่นเงียบๆคนเดียวนะวันหลังมี replay โหดจะมาถ่ายลงให้ดูนะ ผมเล่นกากไปแล้ว ต้องเอา replay มาลงนะ อ๋อ TF4 ล่วงไปละฝั่งเรา เราจะทำกันยังไงต่อดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถถัง IS6 นะ ทำไมมันไม่นำวะ เอ้ย มึงนำดิ รถมึงก่อดีกว่า เออ ไป ไม่นำก็กูเปลี่ยนเส้นทางแล้วนะ พวกโดนยิงตายหาแล้วฝั่งเนี้ย เซนทูเรียนก็ไปแล้ว MT ก็ไปแล้ว เอาซูไปอีก โอ้ เอา ฝั่งโน้นก็ <laughs> โดนเล่นไปคันเดียว แม่ ทีมเราทำอะไรกันเนี่ย แพ้อีกแน่เลย กูถ่ายคลิปอยู่นะเว้ย เราต้องมาช่วยแล้ว เราต้องมาช่วยแล้ว ไม่ใช่กูโดนยิงอยู่ตรงนี้อีกนะเว้ย โอ้ย เราต้อง comeback นะ เราต้อง comeback โอ้โห กระจุยที่19 ปืนโคตรจะแรง ช่วยแล้ว เซนทูเรียน เซนทูเรียน มัน tier 9นะ เราจะสู้ โอ้ย เมื่อกี้มันยิงเราไม่เข้าดังเป้งอะ
え、違う車両に攻撃するんですか？
โอ้ย
はい。
มันยิงเข้าตีนตะขาบ
これは動かせん。
โอ้ย เซนทูเรียนยิง
西住殿、遺体復帰をしました。
อย่านะเว้ย เซนทูเรียน S6 มึงกลัวอะไรวะ รถมึงแข็งกว่ากูอะ เอ้ย โห โคตรป๊อตอะ S6 อะ ดู เดี๋ยวครับ โอ้ย รถเองแข็งกว่าข้า ทำไมเองทำอย่างนี้ โอ้โห ยิงเด้ง
弾かれました。
โอ้ย เชิด โอ้โห เจอวิกฤตหนัก
攻撃成功。
นี่ โอ้โห รางแหกง่ายมาก
けど、次がある。
T10 รถถังไวโซเวียต โอ้ งั้นก็ กลับลงรถแล้วครับ ก็ถือว่าสองตานี้ดูผมเล่นแบบกากๆไปแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โห ทีมแม่งอยู่ดิวก็เละเละไปทีละคนทีละคนนะ รถถังในโรงผมก็มีแค่นี้นะ ผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมนี้นะ แอดมาเล่นด้วยกันได้นะ นี่ ผมมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ลืมพูดเลยวะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดซับด้วยก็ได้นะ หรือว่ากดแชร์คลิปไปเพื่อนดูด้วยก็ได้นะ เผื่อเพื่อนอาจจะ คลิปนี้คลิปอะไรวะเนี่ย แม่งคนเล่นโคตรกากเลยไม่มันนะแพ้ ดูดิ โอ้โถ แม่ ความน่าสมเพชของผมนะ ทำ damage ไปอยู่แค่300นะ โอ้ย แล้วก็ จะจบคลิปแล้วก็ จะไว้คราวหน้าผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บปิ๊ง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บปิ๊ง